พลิกแป๊บนึง แป๊บนึงใจเย็นๆใจเย็นๆอ้าวพลิกได้ พลิกเลย อ้าวหมดแรงแล้วเหรอ หมดแรงยัง หืม ให้พลิกตัวละอ่ะพลิกมาดิ พลิกมาดิ พลิกตัวมาดิ อ้าอา อ้าอา หนูก็พลิกตัวมาสิ อ้าอา อ้าวพลิกตัวมาเลย <laughs> น้องภู น้องภูหมดแรงยัง หมดแรงยัง หืม หมดแรงยัง อ่าพลิกมา เร็วอีกนิดนึง ครับ เหนื่อยแล้วเหรอ มามาพลิกกลับไปหลายรอบแล้วใช่ไหม หืม ใช่ไหมครับ เร็วพลิกตัวมาก่อนเร็วเดี๋ยวมา เอ บี ซี กัน เอ บี ซี เอาไหม เอ บี ซี ไหม เอ บี ซี ครับ เอาไหมครับ เอาไหมครับ น้องภูพลิกมาแล้ว <laughs> เหนื่อยใช่ไหม เร็ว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 อ่า เก่งแล้ว ไหน เอาหัวขึ้นได้แค่ไหนเนี่ย เอาดิ้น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  อือหือ